นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นช่องเขานี่เห็นไหมนี่ ครับโอ้โหขนาดทางโค้งกับมันมีรอยต่อไหมพี่น้อง เจ้าเฮ็ดดีเติบอยู่ครับ อัดใส่เครื่องอัดครับ ถนนคอนกรีตแรงอัด ด้วยเครื่องครับ มองนี้เนี่ยเพิ่นจะปลูกปลูกหอมปลูกกัน อันนี้ตลอดนี่ครับเนี่ย อันนี้เป็นสะระแหน่มั้งเนี่ย นี่ครับ มันปลูกส่งตลาดตลอดนี่แถบนี่ เป็นการเกษตร รถเก๋งยางหัวบ่นี่ โอ้แม่นอีหลี ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเลยครับเข้าเขตเมืองเลยแล้วครับ เข้าเขตเมืองเลยแล้วเบิดถนนคอนกรีตแล้วพี่น้องมานี่ เป็นถนนรูปแบบเก่า ที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ครับ นี่ครับเบิ่งมีห้อยตาบรถ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดปลูกผักขายนี่พี่น้อง นี่ครับถนนรูปแบบเก่า แถบนี้เพิ่นสิเฮ็ดผัก ส่งตลาดปลูกผักขายโอ้ เกษตรยั่งยืนครับแถบนี้เห็นบ่ หอมนี่พี่น้องขนาดอยู่ใกล้ถนนใหญ่เพิ่นก็ปลูกหอม นี่ครับ เอาติดตามช่วงต่อไปครับ ฮอดวังสะพุงก็สิจบคลิปพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วครับ ครับขี่มาได้จักหนึ่งก็ฮอด อำเภอเอราวัณแล้วครับ เอราวัณที่แปลว่าช้างนะครับ ทางแยกหนองหินครับนี่หนองหิน ตัดไปหนองหินชุมแพไปทั้งพี่ครับ เลี้ยวซ้ายนี่ ตัวอำเภอเอราวัณครับเลี้ยวขวาเข้าอำเภอเพิ่น ตรงไปวังสะพุงครับพี่น้อง ถนนโล่งเลยครับ นี่คืออำเภอเอราวัณครับ ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์ หนองบัวลำภู วังสะพุงครับผม ฮอดเอราวัณแล้ว เหลืออีกบ่ กี่สิบกิโลก็ฮอดวังสะพุงครับ เดี๋ยวพี่น้องครับไปเบิ้งโน่นครับลงไปเอาไปเบิ้งควายข้างหน้าครับ ควายลงโน่นข้างหน้าที่มี รูปปั้นครับ ไป นี่ครับ จุดนี้ครับ เป็นโค้งเป็นโน่น เป็นโค้งอันตรายครับ สำหรับรถบรรทุกหนัก เพราะว่าลงเนินมาแล้วมันเป็นโค้งครับ โค้งคักเติบอยู่ นี่ครับเบิ้งห้อยรถเบรกรถพี่น้อง นี่ครับ เป็นโค้งแล้วก็เป็นหม้อยาวได้ป่ะนี่หม้อไหลดีขนาดเลยพี่น้อง นี่พี่น้องครับ อำเภอเอราวัณครับ นี่นะครับพี่น้องโค้ง นี่ครับรูปปั้น สร้างเอราวัณครับ ที่ผมว่ารูปปั้นรูปปั้นนี่ครับ ครับมันมีศาล ที่เคารพของชาวบ้านอยู่นี่ครับ หม้อนี่ก็ลาลาทำความเร็วเลยครับนี่ ระมัดระวังตั้งแต่ หมูหมากาไก่ข้ามทางถนนแล้วครับ นี่ครับรถแก้อ้อย เป็นใส่รถไถลากสลีครับ เนี่ยได้ซ้ำรถหกล้อด้วยเนี่ย โอ้ทางตรงยาวลาลาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งช่วงต่อไปครับ ก่อนที่จบคลิป ช่วงสุดท้ายแล้วครับเหลืออีกสิบเจ็ดกิโลฮอดวังสะพุง นี่ครับพี่น้อง เขาขวางหนาอยู่ทางหนานี่ก็คือ เขตวังสะพุงเลยเด้ครับพี่น้องเนี่ย ข้ามเขาลูกนี้ไปก็ เป็นเขต วังสะพุงแล้วครับ เนี่ยครับวังสะพุงอีกเก้ากิโลเนี่ยครับ เขาครึ่งหนึ่งข้างหน้านี่คือโน่นที่รี่ที่รี่ไปนี่ครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสุดเส้นแล้วครับ ถนนเส้นนี้ดี แล่นง่ายถนนกว้าง ไปครับ นี่เป็นทางแยกไปไปใช้ลูกพี่
หืม
ทางแยกไป ไปทะลุออกเส้นนั้น หนองหินนั่นบ่นี่
แม่
นี่ครับเลี้ยวเลี้ยวนี่ไปทะลุหนองหินได้นี่ บ้านวังไหครับพี่น้อง ครับ ขึ้นโน้นที่นี่ที่นี่น้อยพี่น้องเฮา ไฟเขียวตลอดอลัด ข้ามเขาลูกนี้ไปครับ เนี่ยช่องเขานี่ครับ ข้ามช่องเขานี่ไปก็เป็นเขต วังสะพุงแล้วครับ ไป นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นช่องเขานี่เห็นไหมนี่ ข้ามช่องเขาลัด ข้ามผู้ไปนี่ก็เป็น เขต วังสะพุงแล้วครับ เป็นว่าซื้อผู้ผาสิงห์มาสั่นพี่น้อง มีศาลาวัดอยู่นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่โอ้ต้นไม้บังซ้ำ นี่เป็นช่องเขา ช่องเขาขาดก็ว่าได้ครับ แต่จะว่าขาดคักหรอกกลมทางมันก็จะก้นลงก้นลงนะครับ เพื่อสะดวกในการเดินทางพี่น้อง อ่าสองข้างทางนี่ข้างทางนี่เพิ่นก็จะขายบักขาม ขามเมืองเลยนี่พี่น้อง นี่ครับ ขามเมืองเลย ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์ หนองบัวลำภูวังสะพุงครับเมืองเลย โอ้นี่ช่องเขาพี่น้อง นี่ครับ ช่องเขา มีวัดครับ อันนี้ อันสถานีอนามัยสัตว์ จังหวัดเลยครับ เพิ่นจะปลูกเกี่ยวกับพืช เลี้ยงสัตว์นะครับ หน้าหน้าบริเวณเขตเพิ่นใหญ่ได้พุ่น มีจุดเช็คอินความครับพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ พักนะ รักอาหารสัตว์เอเลยนี่ ย่างความหัวความหัวไปเช็คอินได้ครับ เอาเบิ่งช่วงสุดท้ายของคลิปครับ อาจจะเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อพี่น้องเพราะมันยาวซะเหลือเกิน ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดเมืองวังสะพุงแล้วครับ โอ้อยู่หลุบปุ่นครับอยู่หลุบผู้ปุ่นนะ เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับเอาไว้ซ้ำนี่ คลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา คลิปหน้าพ้อกันไหม สวัสดีครับ